ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนอายุเป็นเพียงตัวเลข103 ปียังเป็นนักกีฬาวิ่งชนะเลิศระดับอาเซียนได้นะ <laughs> จะบอกให้แกลงระยอง
อำเภอแกลงจังหวัดระยองมีคน
อายุยืน
อายุยืน ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
103ครับ
พี่ยังไม่แก่หรอกน้อง รับรองว่ายังหนุ่มอีกนาน ถึงฟันจะหัก
1 ใน 3 จังหวัดที่มีฮิ
ถึงหนัง
ระยอง
ระยอง
คุณตาท่านนี้อายุเกินร้อยไป3 ปีแล้วคืออายุท่าน103 ปีแต่ท่านแข็งแรงมากยังเป็นนักกีฬาสูงอายุที่สามารถวิ่ง100 เมตรได้และชนะเลิศระดับอาเซียนมาแล้ว
มาระยองต้องนึกถึงสุนทรภู่เพราะพ่อท่านเป็นคนบ้านกลำอยู่อำเภอแกลงใช่ไหมครับตาสว่าง
ใช่ครับ
ย้อนไปวัยเด็กท่านต้องเดินไปโรงเรียนเป็นระยะทางไม่ต่ำกว่า10 กิโลเมตรและตอนเรียนครูท่านต้องเดินด้วยเท้าเป็นระยะทางไม่ต่ำกว่า35 กิโลเมตร
ตอน 97 ปีคุณตาไปแข่งอะไร
จำไม่ได้ จันทบุรี
จันทบุรีเป็นครั้งแรกการแข่งกีฬา
ครับ
กรีฑาค่ะก็มีวิ่ง100 เมตรวิ่ง200 เมตรแล้วก็ทุ่มน้ำหนัก
ทำสถิติล้มแชมป์อาเซียนเลย
ค่ะ
การกินอาหารแบบบ้านๆและการเดินที่มากๆอาจส่งผลมาสู่ร่างกายที่แข็งแรงณปัจจุบันนี้ได้
ล้มแชมป์เอเชียปีไหนนะฮะโทษที
ปีพ.ศ. 2560 ค่ะ
โอ้เมื่อปี 60 นี่เองนะครับ โอ้ท่านเพิ่งมาเล่นกีฬาเอาตอน 97 ดูที่เนี่ยไปจีน
ที่จีนน่ะมีแข่งอะไรบ้าง
หรือลืม
ทุ่มน้ำหนักวิ่ง100 เมตรพุ่งแหลนขว้างจักร
กวางจักร
ที่สตูลนี่ก็มีวิ่ง100 เมตรทุ่มน้ำหนักขว้างจักรพุ่งแหลนค่ะ รู้สึกจะ100 เมตรค่ะที่ว่าทำเวลาได้ดีกว่าอย่างอื่น
ระยองเป็นบ้านเกิดของพ่อ
สุนทรภู
สุนทรภู่
่
พ่อผมไม่มีผู้ฮะสุนทรเหมือนกันครับ
สรุปให้ดีๆอย่างนี้ว่าร่างกายที่แข็งแรงเรามีส่วนสร้างได้เริ่มกันวันนี้ก็ยังไม่สายขอรับ
ปีหน้าจะอายุเท่าไหร่
104ครับ
แล้วงวดหน้าหวยจะออกอะไรครับ
ผมจำได้แต่24ครับ
ดีอกดีใจที่ได้ไปเมืองระยองทุกสิ่งยังน่ามองโอระยองของฉัน คนพูดเสียงเหนือ ดังที่รู้กันแต่ติดใจคำว่าหินั้นหิยาวหิสั้นมันมายังไง ข่าวดีๆกับพี่คำรณยิ่งแก่ยิ่งแกร่งยิ่งแก่ยิ่งเก่งต้องยกให้คุณตาอายุ103 ปีท่านนี้นะ <laughs> จะบอกให้แกลงระยอง
ทุกสิ่งยังน่ามองโอระยองของฉัน คนพูดเสียงเหนือ